ครับพี่น้องครับ พี่น้องสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เปลี่ยนสไตล์ <laughs> ผมจะแปลกผ้าเลาะ บรรยากาศยามมื้อแลงแต่งตัวบ่สุภาพพี่น้องเอ้ย ฮ้อน มื้อนี้ บ่ต้องเฮ็ดคลิปอีหยังหลายมื้อนี้ ป้าพี่พี่น้องมาลองเบิ่งอาหารสิงโต ย่างเสียครับนี่ ย่างเสียครับนี่เห็นบ่นี่ โอ้ยมันกระจอครับ นี่เห็นบ่ย่างเสีย เห็ดคือเขาหลักเอาไว้เห็ด เขาเอาแบบสถานที่จริงครับว่าต้องจัดฉากครับพี่น้อง พี่พริกหน่อยพริกกะเลียง อันนี้ก็ ผักแก้มก็มี อย่างวะ โอ้ ผักติ้ว อันนี้ผักยังมุดจะว่ากินได้เป็นว่าไงซื้อมากแต่ตลาดนำมันหลดตลาดของป้าครับ เป็นบักแตงกวา เพียขมๆเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ลองเบิ่งมา เบาหลายใหญ่ห้าง ปวดหัวมัวเก่าหิวเขาแล้ว ลุย อืม เพียขมไหม ซอยบด หลาย แต่ว่ามันนุ่มเหมือนเขาเขาเห็ดนุ่ม มือใหม่ได้พี่น้องเด้อ คำใหญ่คือบาเผาอะไรหรอก เด็กพ่อ อย่างพริกน้ำ กัดน้อย น้อยเห็ดตัวนี้หรอกย่างเสีย กลับมั้ย มาเลยพี่น้องบางไปเออกินออกทาง พ่อตับปุ่นละนุ่ยห้อย อ๋อ หอมเนี่ยนะ บีพวกหนึ่งร้อยกว่าบาทงี้เติบอยู่พริกหนึ่ง พวกหนึ่ง อืม อืม อืมหก บาง เรื่องเสือ นี่บ้านย่างไว้ให้มันเย็นแล้ว งานหลาย ให้กินทั้งบอกไป บอกหนึ่งสู่ฟังทั้งกินทั้งบอก อันในโลกโซเชียลลังดังนี่เนาะ เขาบาผู้ใหญ่บ้านผมมีงานมานะ โอ้ย มันถูอะไรมันได้คิดแต่เนี้ย เอาเบิ่งข่อยด้วยเมียเอ้ย ตามมือผมมีเป็น เวลาแบบนี้เราขวางครับ มาแล้วมันต้องเห็นเนี่ย บางคนมาความเมนไปแต่เนี้ย ผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นทำอะไรเลยนะ เอ้าก็เครียดกันแล้วนะ ก็โอ้ยมันคิดบ่ได้เองเลยนะ แต่ว่าคนนั้นไปอยู่ในหมู่บ้านเนาะแล้วคนเกลียดให้ผู้ใหญ่บ้านนี่นะ นี่เราก็เกี่ยว ทั้งกินต้องทั้งจมไปบ้าง ระบาย เพียกับผมพ่อเพีย ยุบไปยุบไปพะนะ ยังยุบก็เห็นดีแล้วมันดอกได้อยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้มันเห็นท่านอะไรเห็นมั้ย มันต้องคอยปรับตัว ทฤษฎีครับ ปฏิบัติบ่คือกันพี่น้องครับ ครับเคยเปลี่ยนมาทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านได้มาได้หกปีห้าปีครับ นี่แปลกผ้าล็อกไปในห้าปี เหตุการณ์ มันมันไม่เห็นทำอะไรปะนะ อยากเสียตีมันเตียเด้แต่เนาะ ยี่สิบกระทรวงทบวงรวมถึง ถ้ากระทรวงเดียวล่ะ เนี่ยแต่ตามนี่แฮม พวกบัตรอีออนพี่น้องไง หาพยาบาลนี่ล่ะ ว่าผิดกันเมียตีกัน ทุกอย่าง ส่วนมากเนี่ย ร้อยคนก็สิมีดอกบ่ดีนะครับคือเพิ่นว่านั่นล่ะ พวกที่มีเงินเนี่ย เขามาอยากเอาอำนาจซื่อๆอันนี้บ่ได้เว้าไผนะครับเด้อ เอาสู่ฟัง มันต้องมีล่ะ เออ ระบายยังไง ทั้งกินทั้งจ่ม อย่าว่ากันครับ กับเปียกขมๆ ต่อ จำพวกที่ไปเฮ็ดงานเนี่ย แต่งตัวโบ้เพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ ก็ยังมาเป็นนายคนยังมาเป็นลูกน้องคนก็ยังว่าแม่บ้านเนี่ย ก็เป็นแต่เขาว่าก็มีหรอกแต่ว่าส่วนหลาย น่าสิบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์มาครับ อยู่ที่ผัก สี่ปีห้าปี เกษียณ สมบัติบ่สำคัญ มันสำคัญอยู่การเฮ็ด การปฏิบัติตัวการช่วยเหลือพี่น้อง เข้าถึงพี่น้อง ลางคนเนี่ยไว้ เกียรติน้อยนั่นแหละเกียรติให้เพื่อนบ้านครับ เรื่องนี้เบิดมือ เขาบ่ซื้อเราไปกินก็ได้เขาน่ะ ยังนั่นมันล่ะ มันก็มีทั้งข้อเท็จจริงและข้อที่บ่เท็จจริง อืม อืม แม่เนาะ ย่างไหมร้อนๆครับ อันนี้มันเย็นแล้วครับแม่บ้านย่างไว้ครับ ข้าเทียนงานเนี่ย อะไรเบิ่งให้ฟังเนอะ ตำรวจ มาหาผู้ใหญ่บ้านเลยนะ ศาลก็มาหาผู้ใหญ่บ้าน ว่ามันทุกอย่างครับ ว่ามันทุกอย่าง คนตายครับคนเต้นกับแม่นเด้อพี่น้องนะ งานศพงานบวช แต่มันนอกเป็นครับ แต่ว่าเทศบาลแถวในเมืองนี่อาจจะ คือเขาบ้านอ่ะ ไม่ใช่ยัง มีแต่สิเขา ทำไม เงินเดือนคือเขาว่านะครับ แต่ว่าส่วนหลายแล้วมันเป็นได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าเห็นน้ำดีน้ำบ่เคยปีหาปีก็เห็นดีน้ำครับ อ้าว ผู้ที่เป็นแล้วก็เกษียณหมดละผู้ที่เป็นไม่ก็ต้องหาปีสี่ปีมันต้องค่อยปรับไปครับ ค่อยปรับไป อันนี้ไม่มาของไม่มันมาจากความหวังอยากเป็นอยากรู้เลย ครับอันนี้คือความจริง เฮ็ดให้มันเป็นตามยุคตามสมัย ก้าวไก่มาแรงเลยเขาว่า บางอย่างก้าวไก่กับที่บ่ถือกันครับคือบ่ถือหลายอย่างอยู่ แต่เขาบ่มีเวทีในการ บ่มีเวทีในการ แสดง ครับ ให้สาธารณชนในเบิ่ง ลุกปากลุกข้างเลย ประเพณีกับแม่ น้ำบ่ไหลไฟบ่สว่าง กับผู้ใหญ่บ้านครับ ยังก็วางสั่นมีอบตอยู่ ก็มีอยู่ก็จริงอยู่นะครับ จังไดก็พึ่งผู้ใหญ่บ้านคือเก่าครับ ต้องพึ่งผู้ใหญ่บ้านคือเก่าครับ บันทึกประชาคมเฮ็ดอันนั้นอันนี้สะสมพี่น้องแบบความเดือดร้อนยังก็ได้เสนอไป คอมเมนต์เอาสนุกครับ ที่เห็นในโลกโซเชียล ผู้ที่ทำงานบางเที่ยกะ เป็นตังยิดตังยิดด้วย แต่ว่าสำหรับผมแล้ว ในบัดครับ แต่ว่าเขาเบิ่งข้อเท็จจริง เบิ่ง ความเป็นไปได้ครับ โลกสมัยใหม่ กับโลกสมัยเก่านะครับยุค อ่ายุคเก้าสิบกับยุคสองพันนี่ เริ่มขยับออกกัน โอ้ เบิดไปไว้พี่น้องนะ โอ้เจ้าอะครับ มีหลายเรื่องที่ผมอยากเว้าครับพี่น้องอยากเปิดเวทีไงเว้าตัวนี้ อยากเป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้านเว้า กับพี่กับน้องเว้ากับ หลานเพิ่นสิยึดตั้งนะครับยึดตั้งได้อยู่แต่เขาก็เอาเหตุและผลมาคุยกัน อืม ก็ดีจักหน่อยอยู่กะบ่ยังแปลกแล้ว เป็นทุกอย่างครับบ่ให้พอตัวได้ เทคโนโลยี อายุบรรลัยครับผม จะว่าเฮ็ดงานรับใช้เป็นว่ามากกับยี่สิบปี ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าปีครับ ตอนนี้เขาหาแล้ว เป็นมาเบิดทุกอย่างพี่น้องเลย ความคิดก็เป็น ไม่ได้พ่อหัว ว่าทิศทางมันเป็นไปแนวไหน โอ้ครับ อ๋อ ทั้งอิ่มน้ำพี่น้องทั้งอิ่ม ทั้งอิ่มทั้งเบา ทั้งแข็งมา บ้าเบิด นะ ยังไงก็ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยบ่คือเขาดอกติดตามน้อยๆนึงเฮ็ดแบบ ตามใจเฮานะเฮ็ดไปเรื่อยๆ อาจสิว่ามีสาระแหน่สาระแหน่ไปนะครับฟังไหนก็ฟัง พิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจผู้ใหญ่แปลกพาเลาะ สิเฮ็ดคลิปอีหยังก็เบิ่งครับเลาะไปเฮ็ดไปทั่วแหละครับ เบิ่ง ฝากกดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ เอาเลยครับ